กระบวนการยุติธรรมของไทยในตอนนี้กำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเราทุกคน ในการวิเคราะห์นี้ เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าต้นตอของปัญหามันคืออะไร แล้วเราจะแก้ไขมันยังไงได้บ้าง มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความยุติธรรมที่ถูกปฏิเสธ โอ้โห คำนี้มันสะท้อนปัญหาใจกลางของระบบยุติธรรมไทยได้แบบตรงจุดเลยนะครับ เพราะว่าอาการแรกเลยที่เราเห็นกันชัดๆ ก็คือความล่าช้านี่แหละครับ มันเป็นตัวบั่นทอนความเชื่อมั่นของพวกเราทุกคนเลย เพื่อให้เห็นภาพปัญหานะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขแบบเห็นภาพชัดๆกันเลย นี่คือข้อมูลเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ประเทศไทยมีผู้ต้องขังเกือบ สามแสนเจ็ดหมื่น คน เยอะมากนะครับ และตัวเลขเมื่อกี้นะครับ มันก็ส่งผลให้เรือนจำของเราเนี่ยแออัดเกินความจุไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งภาวะแบบนี้เนี่ยมันกดดันทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดมากๆ แล้วที่สำคัญเลยก็คือมันกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ต้องขังโดยตรงเลยครับ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง และทางออกมันอยู่ตรงไหน เราจะมาสำรวจไปทีละประเด็นตามนี้เลยนะครับ เริ่มจากการวินิจฉัยปัญหาไปจนถึงแนวทางการแก้ไขที่เป็นไปได้ครับ เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลย คือตอนนี้ทั้งระบบยุติธรรมเนี่ยกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ซึ่งพอจะสรุปได้เป็น สอง ปัญหาคอขวดหลักๆ เลยนะครับ ก็คือ คดีมันเยอะเกินไป กับนักโทษมันล้นคุกครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วทำไมระบบมันถึงได้ติดขัดขนาดนี้ล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ศาลก่อนเลยนะครับ มาดูกันว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของความล่าช้าเชิงระบบนี้ สาเหตุหลักอย่างแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่าความผิดอาญาเฟ้อครับ มันคืออะไร มันคือการที่เราพยายามจะใช้กฎหมายอาญาไปแก้ปัญหาสังคมแทบทุกเรื่องเลยครับ ผลก็คือเรามีกฎหมายที่มีโทษทางอาญาเยอะเกินความจำเป็นไปหมด แล้วก็กลายเป็นว่าระบบยุติธรรมกลายเป็นทางเลือกแรกในการแก้ปัญหาที่จริง ๆ แล้ว มันอาจจะจัดการด้วยวิธีอื่นได้ดีกว่า แนวคิดนี้มันชี้ให้เห็นอันตรายที่ซ่อนอยู่ได้ดีเลยนะครับ คือพอเรามีกฎหมายที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไปเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายที่มันสำคัญจริงๆอ่ะมันก็ลดลงไปด้วย พูดง่ายๆก็คือ พอทุกอย่างมันดูเป็นอาชญากรรมไปหมดเนี่ย กฎหมายก็จะไม่มีพลังพอที่จะไปป้องกันความผิดที่มันร้ายแรงจริง ๆ ได้ครับ ทีเนี้ยผลกระทบจากเรื่องนี้มันมหาศาลขนาดไหน ลองดูตัวเลขจากปี สองห้าห้าเก้า นะครับ จะเห็นเลยว่า หนึ่ง ใน สาม ของคดีอาญาทั้งหมดเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นั่นหมายความว่าภาระงานกว่า หนึ่ง ใน สาม ของทั้งระบบเลยนะ มีต้นตอมาจากนโยบายยาเสพติดแค่เรื่องเดียว โอ้โห อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือวิธีที่อัยการใช้ตัดสินใจว่าจะฟ้องคดีหรือไม่ฟ้อง คือบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะยึดตามหลักที่เรียกว่า legality principle พูดง่ายๆก็คือถ้ามีหลักฐานพอว่าผิด ก็ต้องฟ้องสถานเดียวเลยครับ ไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งมันจะต่างกับอีกหลักหนึ่งคือ opportunity principle ที่อัยการจะมีดุลยพินิจได้ว่า ถึงจะมีหลักฐานนะ แต่ถ้าฟ้องไปแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็อาจจะไม่ฟ้องก็ได้ ซึ่งแบบหลังเนี่ยมันจะช่วยกรองคดีที่ไม่จำเป็นออกจากระบบได้เยอะเลยครับ แล้วนอกเหนือจากประเด็นพวกนี้นะครับ มันก็ยังมีปัจจัยเชิงโครงสร้างอื่น ๆ ที่มาเพิ่มภาระให้ศาลอีก อย่างเช่น การใช้กระบวนการยุติธรรมทางเลือก พวกการไกล่เกลี่ยอะไรแบบเนี้ยก็มีน้อยอยู่ หรือการที่ผู้เสียหายเนี่ยสามารถไปฟ้องคดีอาญาได้เองโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านอัยการ แล้วก็ระบบการอุทธรณ์ฎีกาบ้านเราที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างมากๆครับ เอาละครับ เรามาดูกันต่อที่อาการสำคัญอย่างที่ สอง ซึ่งมันก็เป็นผลพวงต่อเนื่องกันมานะครับ นั่นก็คือทำไมเรือนจำถึงได้ล้นทะลักขนาดนี้ ซึ่งสาเหตุก็มีตั้งแต่เรื่องนโยบายยาเสพติดที่รุนแรง ไปจนถึงการขาดทางเลือกอื่นในการลงโทษเลยครับ ตัวเลขที่เห็นในสไลด์นี้ต้องบอกว่าน่าตกใจมากนะครับ ประเทศไทยเรามีจำนวนผู้ต้องขังสูงเป็นอันดับ หก ของโลก และพอเทียบเป็นสัดส่วนต่อประชากรแสนคนนะ เราพุ่งไปถึงอันดับ ห้า เลย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมากๆครับ แล้วสาเหตุมันมาจากไหนบ้าง มันมีหลายปัจจัยที่เชื่อมโยงกันครับหนึ่งเลยคือนโยบายสงครามยาเสพติดที่เข้มงวดมากๆ สอง คือโทษปรับที่มันไม่มีประสิทธิภาพทำให้คนจำนวนมากที่ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ สุดท้ายก็ต้องไปติดคุกแทน สาม คือเราขาดทางเลือกอื่นในการลงโทษที่ไม่ใช่การจำคุก และสุดท้ายครับ ซึ่งสำคัญมากคือกว่า สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ของผู้ต้องขังทั้งหมด เป็นแค่คนที่ถูกขังระหว่างรอการพิจารณาคดีเท่านั้นเองครับ คือคดียังไม่สิ้นสุดเลย โอเค พอเราวินิจฉัยปัญหาทั้งหมดมาแล้ว ทีนี้เรามาดูแนวทางการแก้ไขกันบ้างครับ นั่นก็คือการสร้างระบบยุติธรรมที่มันฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเปลี่ยนจุดเน้นจากการลงโทษ ไปสู่การแก้ปัญหาที่ต้นตอครับ ระบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย หลายครั้งมันทำงานเหมือนกับเป็นไซโลเลยครับ คือต่างคนต่างทำ ตำรวจก็ทำส่วนของตำรวจ อัยการก็ทำส่วนของอัยการ ศาลก็เช่นกันครับ มันขาดการเชื่อมโยงกัน ขาดการทำงานร่วมกันครับ ทีเนี้ยภาพที่เราอยากเห็นหรือเป้าหมายที่เราจะไปให้ถึงก็คือแบบนี้ครับ คือการทำงานที่ประสานกันทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นตำรวจ อัยการ ศาลทำงานร่วมกันโดยมีเป้าหมายเดียวกันเลย ก็คือการค้นหาความจริงให้เจอ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญ แล้วส่วนสำคัญที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ได้นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการยุติธรรม สี่จุดศูนย์ ซึ่งก็คือการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ เพื่อสร้างระบบที่มันยุติธรรมขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น รวดเร็วขึ้น แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นด้วย ซึ่งก็คือเครื่องมือที่จับต้องได้เลยนะครับ อย่างเช่น กล้องติดตัวตำรวจ เพื่อความโปร่งใสของพยานหลักฐาน การมีฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกันหมดเลยระหว่างตำรวจ อัยการ ศาล และก็เรือนจำ หรือการจัดเก็บ ดี เอ็น เอ ของผู้กระทำผิดร้ายแรง เพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปทำผิดซ้ำ ไปจนถึงการใช้เครื่องมือประเมินความเสี่ยง เพื่อการตัดสินใจปล่อยตัวชั่วคราวที่มันชาญฉลาดขึ้นครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็พาเรากลับมาสู่คำถามที่สำคัญมากๆคำถามหนึ่งเลย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยังที่กระบวนการยุติธรรมของเราจะเปลี่ยนโฟกัส จากแค่การลงโทษคนทำผิด ไปสู่การแก้ไขฟื้นฟู เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ เพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืนสำหรับพวกเราทุกคนก็น่าคิดนะครับ